สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่ FC นะครับ ตอนเช้านะครับผมนะครับสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มาอัปเดตนะครับผมอาการนะครับของเด็กอ้วนนะครับ ก็ อาการเริ่มดีขึ้นนะครับผมอาการเริ่มดีขึ้นนะครับ กินกล้วยได้แล้วนะครับผมนะครับกินกล้วยแต่ ยังไม่ได้เยอะนะครับผมนะครับ หิวนะครับขอแล้วนะครับ ดูอ้อนกินนะครับผมแม่ FC <laughs> หิวหิวหิว เพิ่งตื่นมาเลยหิวเลย โอ้ยคือหิวเร็วแต่นอนะครับผมแม่ FC พอดีนะครับ หมอทำได้มานะครับ ได้มาเป่าเมื่อกี้นะครับผมนะเอาขอแล้วนะครับ <laughs> ขอแล้วเด็กอ้วนขอแล้วนะครับ ผมแม่ FC นะครับ เมื่อกี้นี้คุณหมอทำนะครับ อาจารย์ทำนะครับ <laughs> นี่ครูบานะครับนี่ครูบานะครับ มาเป่าโอ้ย เดี๋ยวพ่อควานก็จะป้อนนะครับ ลองป้อน แตงกวาก่อน โอ้หิวครับผมหิวหิว <laughs> ขอแล้วนะครับผมนะครับ ขอแล้ว ทำยังไงก่อน เคาะก่อน เคาะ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 เสียงก่อน ทำยังไง หืมเสียงก่อน เสียงก่อน เก่ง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 งาเก่ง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 เลยเลยเก่ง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 ได้ปะ ก็กินอาหารเริ่มดีขึ้นนะครับผมนะครับ เริ่มที่จะกินกล้วยบ้างนะครับผม แต่กินยังไม่เยอะนะครับผม ค่อนข้างที่จะกินแตงกวานะครับผม แล้วก็จะมีเปลือกข้าวโพดด้วยนะครับ เปลือกข้าวโพดที่ต้มสุกนะครับ อ้วนก็จะชอบกินนะครับ ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผม แม่ๆ FC นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจนะครับ ให้กับเด็กอ้วนเรานะครับ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมนะครับ หมอก็ได้มาเป่าแล้วนะครับ หมอธรรมนะครับผม หรือครูบาธรรมมาเป่านะครับผม แล้วก็ตอนเย็นอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เผื่อจะได้ดูคลิปของดูน้องอ้วนนะครับผม ก็จะอัปเดตอาการเรื่อยๆ นะครับผมเนาะ สวัสดีครับ